เรากำลังจะมาดูฉากสำคัญฉากหนึ่งนะคะ จากเรื่องบทพิสูจน์ผู้ประเมินอสูรค่ะ เป็นการเผชิญหน้าระหว่างหลินจิน ผู้ประเมินอสูรทางการที่กำลังมีปัญหา กับจางเหอค่ะ คนนี้เคยเป็นลูกน้องเก่า แต่ตอนนี้กลับมาท้าทายกันซึ่งซึ่งหน้าเลย
ใช่ครับ ฉากนี้เอ่อมันค่อนข้างตึงเครียดนะครับ มันมีทั้งเรื่องของสถานะ การทรยศ แล้วก็มีการเดิมพันที่ เอ่อ เรียกว่าเดิมพันอนาคตกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารายละเอียดมันบอกอะไรเราบ้าง
เรื่องมันเริ่มจากจางเหอที่เป็นแค่ศิษย์ฝึกหัดนะคะ เดินมาหาหลินจินถึงหน้าห้องเลย แล้วท่าทีนี่คือไม่ให้เกียรติกันเลย ดูถูกชัดเจนมากทำไมเขาถึงกล้าขนาดนั้นล่ะคะ ทั้งที่หลินจินยังเป็นผู้ประเมินทางการอยู่นะ
ครับ คือมันมีที่มาที่ไปครับ จางเหอเนี่ยเอ่อก่อนหน้านี้เคยเป็นลูกน้องหลินจินมาก่อน แต่พอหลินจินเพิ่งเจอ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุจากการประเมินนะครับทำให้ชื่อเสียงตกต่ำมาก แล้วก็โดนหัวหน้าหวางจีกดดันด้วย จางเหอเห็นท่าไม่ดี ก็เลยรีบเอ่อตีจากไปเข้ากับหัวหน้าหวางจีแทน ตอนนี้ในสมาคมหลายคนก็มองว่าหลินจินคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วล่ะครับ ขนาดศิษย์ฝึกหัดบางคนก็เลยเริ่มไม่ค่อยเคารพเหมือนเดิมแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ขนาดเจ้าอิงที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยยังรู้สึกเลยว่า จางเหอทำเกินไปหน่อยนะคะ เพราะยังไงหลินจินก็ตำแหน่งสูงกว่าแล้วเขาทำไปทำไมคะ ต้องการอะไรกันแน่
ชัดเจนครับ ว่าจางเหอเนี่ยจงใจมาหาเรื่องเลย คืออยากทำให้หลินจินอับอายต่อหน้าคนอื่น เป็นการสร้างผลงานให้หัวหน้าหวังจีพอใจด้วย แล้วก็เอ่อหวังจะยกระดับตัวเองไปในตัว เขามองว่าหลินจินตอนนี้มันไม่ต่างอะไรกับหงส์ปีกหักแล้วไงครับ ก็คือเอ่อคำเปรียบเปรยที่ว่า a fallen phoenix was no better than a chicken นั่นแหละครับ
อือหือ แรงมากเลยนะคะ เปรียบเทียบซะแบบ
ใช่ครับ ในวงการที่เขาอยู่กับอสูรที่แบบทรงพลัง การเปรียบเป็นไก่นี่คือลดทอนศักดิ์ศรีกันสุดๆเลย แล้วก็มีตอนหนึ่งที่เขาแกล้งทำเป็นแนะนำลูกค้าให้หลินจินประเมินแทนด้วยนะ แต่ลูกค้าปฏิเสธเลย
โห นี่คือหยามกันต่อหน้าชัดๆเลยนะคะ
ครับผมจงใจมาก
แต่ที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของหลินจินนะคะ กลับนิ่งมาก ไม่ได้โกรธหรือว่าร้อนรนอย่างที่จางเหอคงอยากจะเห็นเลย กลับกันเขากลับไปเน้นย้ำสถานะศิษย์ฝึกหัดของจางเหอซะนั้น แล้วยังเสนอตัวว่าจะให้คำชี้แนะอีกด้วย
ๆ ใช่ครับคำพูดนี้แหละครับที่มันไปเอ่อแทงใจดำจางเหอเขาเต็มๆเพราะมันไปย้ำเตือนอดีตไงครับว่าเคยเป็นแค่ศิษย์แล้วก็เหมือนเป็นการประจานไกลๆด้วยว่าเนรคุณอาจารย์ตัวเองต่อหน้าคนอื่นแบบนี้
อืม อ๋อ เป็นการตอบกลับแบบนิ่มๆ แต่เจ็บนะคะ
ถูกต้องครับ หลินจินใช้ความนิ่ง แล้วก็ใช้สถานะเดิมของจางเหอนี่แหละมาเป็นอาวุธ
พอโดนสวนกลับแบบนี้จางเหอก็คงโกรธน่าดูเลยสิคะ แต่ก็ยังคุมเกมได้อยู่นะ เปลี่ยนเรื่องไปท้าเดิมพันซะงั้น ให้มาประลองฝีมือประเมินสัตว์เลี้ยงสองตัวที่ลูกค้าเพิ่งนำมา
ใช่ครับ พยายามจะพลิกสถานการณ์กลับมาให้ตัวเองดูดีขึ้น แล้วเงื่อนไขที่จางเหอตั้งเนี่ยก็คือ ไม่ธรรมดาเลยนะ ถ้าหลินจินแพ้เนี่ยต้องยอมรับต่อหน้าทุกคนเลยว่า ฝีมือสู้ตัวเองไม่ได้ แล้วก็ห้ามขุดเรื่องเก่ามาพูดอีก
โหดมากค่ะ แล้วฝั่งหลินจินล่ะคะ ถ้าจางเหอแพ้ต้องทำยังไง
ตรงนี้ก็น่าสนใจครับ หลินจินกลับบอกว่า ถ้าจางเหอแพ้ก็แค่ให้ยอมรับผิดแล้วก็กลับตัวกลับใจซะ ไม่ต้องถึงกับคุกเข่าขอขมาอะไรเลย
โอ้โห เหมือนวางตัวเป็นผู้ใหญ่ใจกว้างเลยนะคะ พร้อมให้อภัยว่างั้นเถอะ
ครับ ดูเหมือนเป็นการวางท่าแบบนั้น แต่จางเหอก็มั่นใจมากนะครับว่าจะชนะ
ทำไมเขาถึงมั่นใจขนาดนั้นล่ะคะ คิดว่าหลินจินเอ่อ ฝีมือไม่เท่าไหร่ ได้ตำแหน่งมาเพราะโชคช่วยจริงๆเหรอคะ
ครับ จางเหอเชื่อแบบนั้นจริง ๆ ว่าหลินจินฝีมือธรรมดา อาศัยโชค เชื่อลัก แต่ที่สำคัญกว่านั้นเลยนะครับ คือเขารู้ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่จะใช้เดิมพันมาก่อนแล้ว
อ้าว อย่างนี้ก็ไม่แฟร์สิคะ
ครับ โดยเฉพาะตัวหนึ่งเนี่ยมีสายเลือดพิเศษแฝงอยู่ ซึ่งมันตรวจจับยากมากๆ เป็นเทคนิคที่เขาไปเรียนรู้มาจากหัวหน้าวางจีอีกที เขาก็เลยกะว่าเอ่อหลินจินไม่มีทางรู้ทันแน่
แผนซ้อนแผนนะคะเนี่ย
ๆ ใช่ครับ แผนเขาไม่ใช่แค่จะชนะเดิมพันธรรมดา แต่คือกะจะทำลายชื่อเสียงหลินจินให้ย่อยยับไปเลย อาจจะถึงขั้นบีบให้ออกจากสมาคมได้เลยครับ ถ้าทำสำเร็จ
โห ฟังดูร้ายกาจมาก แต่ถึงหลินจิงจะพยายามคุมเกม วางตัวเหมือนเหนือกว่าคนอื่นๆ อย่างเจ้าอิง เขาก็ยังมองว่าหลินจินแค่เสแสร้งอยู่ดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือภาพลักษณ์เก่าๆ ข่าวลือเรื่องฝีมือที่ไม่สมตำแหน่ง แล้วก็เอ่ออุบัติเหตุครั้งก่อนนั้นมันยังฝังใจคนอยู่ครับ
อืม ชื่อเสียงที่เสียไปแล้วมันกู้คืนยากจริงๆ เนาะ
ใช่ครับ ต่อให้หลินจินจะแสดงท่าทีสุขุมแค่ไหนในตอนนี้ แต่คนก็ยังมองผ่านเอ่อผ่านอคติหรือความไม่น่าเชื่อถือเดิมๆอยู่ดี
และนี่ก็คือจุดที่เรื่องราวมันเข้มข้นมากๆเลยนะคะ การเดิมพันครั้งนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่แพ้ชนะ แต่มันคือศักดิ์ศรี คืออนาคตในสมาคมของทั้งคู่เลย
ครับ ระหว่างอดีตอาจารย์ที่กำลังตกที่นั่งลำบาก กับอดีตศิษย์ที่ทะเยอทะยาน อยากจะพิสูจน์ตัวเอง ด้วยการเอ่อก้าวข้ามอาจารย์เก่าไปให้ได้
แล้วจากฉากนี้มันมีอะไรให้เราคิดต่อหรือจับตาดูต่อไปบ้างคะ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การเผชิญหน้าครั้งนี้มันสะท้อนเรื่องเอ่อการเมืองภายในสมาคมได้ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนครับ พวกเรื่องชื่อเสียง ฝีมือจริง ๆ หรือแม้แต่เส้นสายต่างๆ เนี่ยมันมีผลต่อสถานะหรือโอกาสในโลกของผู้ประเมินอสูรมากน้อยแค่ไหน
เป็นประเด็นที่น่าติดตามจริงๆค่ะว่าสุดท้ายแล้วอะไรจะเป็นตัวตัดสิน
ครับผม น่าจะเป็นปมสำคัญที่เรื่องจะพาเราไปสำรวจต่อจากนี้แหละครับ